เรื่องสั้นประสบการณ์ชีวิตของออยรอยจูบ คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ขอให้ผู้ชมฟังเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วกัน เสียงหัวเราะสดใสของน้องพลอย ลูกสาววัยสามขวบของออยดังขึ้นกลางสนามเด็กเล่นในสวนสาธารณะแม่ลูกนั่งเล่นกันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ออยยิ้มบางๆมองดูลูกวิ่งเล่นเธอเป็นหญิงวัยสามสิบห้าปีที่ยังคงสวย และมีเสน่ห์เกินวัยแม้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เธอยังคงดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ออยเป็นหญิงสาวที่ยังคงมีเสน่ห์ร้อนแรงจนหนุ่มๆต้องเหลียวมองแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่รูปร่างของเธอยังคงกระชับและสมส่วน ส่วนสูง ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร รูปร่างได้สัดส่วนมีเอวคอดและสะโพกผาย ผิวขาวเนียนละเอียดดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทำให้ดูอ่อนกว่าวัย โครงหน้ารูปไข่ดวงตากลมโตเซ็กซี่ริมฝีปากอิ่มได้รูปเปล่งประกายความเย้ายวน หน้าอกอวบอิ่มได้รูปเอวคอดชัดเจน และสะโพกกลมกลึงแบบผู้หญิงที่มีเสน่ห์เย้ายวน ผมยาวสลวยสีน้ำตาลเข้มมักปล่อยสยาย หรือมัดขึ้นแบบสบายๆ เดินอย่างมั่นใจมีเสน่ห์น่าค้นหายิ้มหวาน แต่แฝงไปด้วยความเร่าร้อน เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็มักจะดึงดูดสายตาหนุ่มๆ โดยไม่ต้องพยายามทำให้เธอกลายเป็นที่หมายปองของหนุ่มรุ่นน้องหลายคน หลังจากเลิกรากับสามีเก่าไปได้ปีกว่าเธอเริ่มรู้สึกว่าอิสระที่ได้มานั้นช่างหอมหวานชีวิตของเธอไม่มีกรอบไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไปเธอ เปิดใจให้กับความรักใหม่ แต่สิ่งที่เธอหลงไหลไม่ใช่ชายวัยเดียวกัน หรือคนที่มีฐานะมั่นคงหากแต่เป็นหนุ่มรุ่นน้องที่เต็มไปด้วยพลังและความสดใหม่ ออยทำงานในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในตัวเมืองงานของเธอ ทำให้เธอได้พบปะผู้คนมากมาย และแน่นอนว่ามีหนุ่มๆหลายคนให้ความสนใจเธอ เธอรู้ตัวดีว่าแม้จะอายุสามสิบห้าแล้ว แต่เธอก็ยังดูดีไม่น้อยด้วยรูปร่างที่ยังคงกระชับผิวขาวเนียน และรอยยิ้มที่ทำให้ใครๆต่างหลงไหล พี่ออยวันนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหม หนุ่มคนหนึ่งเอ่ยชวนขณะมานั่งตัดผมที่ร้าน ไม่ดีกว่าพี่ต้องกลับไปดูน้องพลอยเธอตอบยิ้มยิ้ม เสียดายจังถ้างั้นวันไหนว่างบอกนะครับผมอยากเลี้ยงข้าวพี่ ออยหัวเราะเบาๆเธอเคยเดทกับหนุ่มๆมาหลายคนทั้งหนุ่มออฟฟิศหนุ่มโรงงานหรือแม้แต่เด็กส่งของแต่ไม่มีใครทำให้เธอติดใจได้นานพอ จนกระทั่งเธอได้พบกับดิวหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่ทำงานเป็นช่างยนต์ในอู่ซ่อมรถ ออยรู้จักดิวเพราะเธอนำรถไปซ่อมที่อู่ของเขาวันนั้นเธอสังเกตเห็นเด็กหนุ่มรูปร่างกำยำในชุดช่างเปื้อนน้ำมัน แต่ถึงจะเปื้อนแค่ไหนกล้ามแขนของเขาก็ยังดูแข็งแรงและทรงพลัง พี่สาวมาซ่อมอะไรครับ ดิวเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม พี่มาล้างแอร์รถนะเห็นว่าที่นี่ทำดี ได้เลยครับเดี๋ยวผมดูให้ ออยเฝ้ามองเขาขณะทำงานกล้ามแขนที่ขยับไหว และเหงื่อที่เกาะบนแผ่นหลังของเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกๆหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น หลังจากนั้นไม่นานดิวเริ่มส่งข้อความมาหาเธอบ่อยขึ้นทั้งสองคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆจนความสัมพันธ์เริ่มก่อตัว คืนหนึ่งหลังจากที่ออยออกไปกินข้าวกับดิวทั้งสองกลับมาที่คอนโดของเธอเพื่อส่งเธอถึงห้อง ขอบคุณนะดิววันนี้สนุกมากเธอยิ้มให้เขาขณะเปิดประตู พี่ออยผมขอเข้าไปนั่งแป๊บได้ไหม ออยลังเลแต่เมื่อเห็นสายตาของเขาเธอก็พยักหน้าเบาๆเมื่อเข้ามาในห้องดิวเดินไปนั่งบนโซฟาสายตาของเขามองเธออย่างมีความหมายออยรู้สึกถึงบรรยากาศที่เริ่มเปลี่ยนไป พี่ออยผมชอบพี่นะ ดิวเราต่างกันเกินไปพี่มีลูกแล้วเธอพูดเสียงเบา ผมไม่สนหรอกผมชอบพี่จริงๆดิวขยับเข้ามาใกล้มือของเขาแต่ที่แก้มของเธอเบาๆสายตาของเขาเต็มไปด้วยแรงปรารถนาออยรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้น ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไรริมฝีปากของดิวก็แตะลงมาบนริมฝีปากของเธอ มันเป็นจูบที่ร้อนแรง และเต็มไปด้วยความต้องการมือของเขาโอบรอบเอวของเธอดึงเธอเข้ามาแนบชิด ออยรู้ว่ามันผิดแต่เธอก็ไม่อาจต้านทานความรู้สึกของตัวเองได้เธอปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปในห้วงอารมณ์แห่งความลุ่มหลง ในวันหนึ่ง ค่ำคืนนั้นในคอนโดของออยแสงไฟสีส้มอ่อนจากโคมไฟข้างเตียงทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น แต่แฝงไปด้วยความร้อนแรงประตูห้องปิดลงทันทีที่ออยดิวเข้ามาดิวใช้หลังมือปิดประตู โดยที่สายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่เธอ ออยยืนอยู่ตรงหน้าเขาลมหายใจเธอเริ่มติดขัดดวงตาของเธอ เป็นประกายวาววับเต็มไปด้วยแรงปรารถนาเธอรู้ดีว่าคืนนี้ไม่มีคำว่าพอหรือหยุดอีกแล้ว พี่ออยคืนนี้ผมจะไม่ปล่อยพี่ไปง่ายๆเสียงของเขาแหบพร่าและหนักแน่น เธอยิ้มยั่วยวนก่อนจะใช้ปลายนิ้วลากไปตามแผงอกแข็งแรงของเขางั้นก็ทำให้พี่ติดใจสิ ดิวไม่รอให้เธอพูดจบเขากระชากร่างของเธอเข้ามาประกบจูบอย่างร้อนแรงลิ้นของเขารุกไล่ไปทั่วโพรงปากของเธออย่างกระหายมือของเขารัดรึงเอวคอดของเธอแน่นก่อนจะดันเธอไปแนบกับผนังเย็นๆออยครางออกมาเบาๆเมื่อรู้สึกถึงความดิบเถื่อนของเขาดิวเลื่อนริมฝีปากลงมาที่ซอกคอขาวของเธอขบเม้มจนเกิดรอยแดงมือของเขาเลื่อนขึ้นมาประคองใบหน้าของเธอ ก่อนจะกดจูบลงมาอีกครั้งคราวนี้ลึกซึ้งและหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม พี่นี่ทั้งหวานทั้งร้อนแรง เขากระซิบข้างหูเธอก่อนจะลากปลายลิ้นแผ่วๆไปตามแนวไหล่ ออยไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปเธอ ใช้มือดึงเสื้อของเขาออกเผยให้เห็นกล้ามหน้าท้องที่แน่น ตึงของชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีดิวกระตุกยิ้มก่อนจะก้มลงไปฝังใบหน้าเข้ากับเรือนร่างของเธอ ค่ำคืนดำเนินไปอย่างเร่าร้อน และดูเดือดทุกสัมผัสของเขาเหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้เธอให้หลอมละลายออยไม่เคยเจอใครที่ดิบเถื่อน และทำให้เธอคลั่งไคล้ได้เท่านี้มาก่อน เมื่อถึงจุดที่ไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว พวกเขาต่างพากันหลงมัวเมาในอารมณ์ที่โหมกระหน่ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากคืนนั้นออยกับดิวเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นพวกเขาแอบพบกันในเวลาที่น้องพลอยเข้านอน และทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันออยก็ยิ่งติดใจในความเร่าร้อนของเขา แต่เธอก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ยั่งยืน วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งมองดิว ที่กำลังหัวเราะอย่างสดใสอยู่ตรงหน้าเธอถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือ ออยไม่รู้คำตอบเธอแค่รู้ว่าในตอนนี้เธอมีความสุข และบางทีเธออาจไม่จำเป็นต้องหาคำตอบใดๆในเมื่อหัวใจของเธอได้เลือกไปแล้ว ออยยังคงใช้ชีวิตในแบบของเธอเธอเชื่อว่าผู้หญิงวัย สามสิบห้า อย่างเธอ ไม่จำเป็นต้องทำตามกฎเกณฑ์ของใครเธอ เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เธอพอใจ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ทุกคนยอมรับ แต่สำหรับเธอแล้ว ทุกจูบทุกสัมผัส และทุกความรู้สึกที่ได้รับจากดิวคือสิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ